อลัน ทัวริงเกิดที่ลอนดอน และเรียนจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาวิชาคณิตศาสตร์จากเคมบริดจ์ก่อนจะจบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยปรินสตันระหว่างเรียนเขาได้คิดค้นสิ่งที่เรียกว่า
สา ใน
Turing Machine ขึ้นมา ซึ่งเจ้าเครื่องนี้จะกลายมาเป็นต้นแบบของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันต่อมาในสงครามโลกครั้งที่สองเครื่องสร้างรหัสลับ
ต่อ
Enigma ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมันคือวิวัฒนาการการส่งสารแบบใหม่ที่เยอรมันได้สร้างรหัสลับในการสื่อสารกัน
มัน
ซึ่งมันสามารถสร้างรหัสลับได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านล้านล้านรูปแบบอังกฤษจึงได้จ้างคนที่มีส่งจะถอดรหัสลับพวกนี้ออกมาได้
อัง
เช่น นักภาษาศาสตร์ นักวิเคราะห์อักขระ รวมไปถึงแชมป์หมากรุก และแน่นอนว่าอลัน ทัวริง นักคณิตศาสตร์จากเคมบริดจ์ก็ได้ถูกว่าจ้างด้วยเช่นกัน การถอดรหัสจากเครื่อง Enigma นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วทัวริงก็สามารถทำมันได้ ว่ากันว่าผลจากการถอดรหัสของทัวริงทำให้สงครามโลกครั้งที่สองจบเร็วขึ้น สอง ปี ลดจำนวนคนตายไปอีกหลายชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นอลัน ทัวริงก็ไม่ได้รับการยกย่องเท่าที่ควร เพราะเรื่องการถอดรหัสคือความลับของรัฐบาล และสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือทัวริงกลายเป็นอาชญากร ในข้อหาที่เขาเป็นคนรักเพศเดียวกันเขาต้องฉีดฮอร์โมนเอสโตรเจนเพื่อลดความต้องการทางเพศ และความผิดของเขาทำให้เขาถูกไล่ออกจากงานที่ทำกับภาครัฐ ทัวริงเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างหนัก และสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ในวัย สี่สิบเอ็ด ปี โดยพบว่ามีไซยาไนด์อยู่ในร่างกาย นี่คือเรื่องราวน่าเศร้าของชายที่ช่วยชีวิตคนไว้นับแสน สิ่งที่ทัวริงทำนั้นเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่และเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของวงการคอมพิวเตอร์ไปตลอดกาล สิ่งที่ผมนำมาเล่าเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมจากหนังสือ The Code Book จากสำนักพิมพ์วีเลยหนังสือเล่มนี้จะพาเราไปท่องในโลกแห่งรหัสลับที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามขั้นสุดในการปกปิดและเปิดเผยเพื่อล่วงรู้ความลับของผู้อื่น ทั้งความลับของอักษรภาพฮีโรกริฟิก รหัสลับของแมรี่ ราชินีแห่งสกอต รวมถึงเรื่องราวการถอดรหัสของอลัน ทัวริงก็มีอยู่ในนี้ด้วยเช่นกัน ผมอ่านไปแล้วเรียกว่าวางไม่ลงเลยทีเดียว ใครที่สนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็ลองไปหามาอ่านกันนะ